หลายๆท่านในที่นี้คงจะเคยได้ฟังนิทานกันมาบ้างแล้ว ซึ่งนิทานแทบจะทุกเรื่อง มักจะจบลงอย่าง happy ending เสมอ นางเอกก็มักจะสมหวังกับพระเอก แต่ทว่านิทานที่ทุกท่านจะได้ชมกันต่อไปนี้ เปรียบเสมือนโลกแห่งความเป็นจริงของชีวิต ที่ไม่ได้จบลงอย่าง happy ending อย่างแน่นอนณคฤหาสน์สุขสมอารมณ์หวานวันหนึ่ง ในขณะที่คุณนายชม้อยสีผู้งามสง่าซึ่งกำลังชื่นชมกับแหวนเพชรเม็ดแป้งของเธอ พร้อมกับพอลล่าสาวใช้แสงเตี้ยข้างกาย ที่ชอบประจบสอพลอเสื้อเกิน ซินเดอเรลลี่ก็ปรากฏตัวขึ้น และออกมาเช็ดบ้านตามหน้าที่ของเธออยู่ทุกวัน ซึ่งคุณนายชม้อยสีไม่ชอบที่หน้าหล่อนเอามากมากและคอยหาเรื่องแกล้งเธออยู่เป็นประจำ นี่หล่อนนางซิน หล่อนเช็ดบ้านสะอาดหรือยังยะ โอ้ยพอพอเถอะฉันเห็นหน้าหล่อนแล้วฉันปวดเย้มากหล่อนไปซื้อกล้วยทอดหน้าปากซอยมาไป อ้า อ้า ค่ะคุณนาย แต่ว่าตอนนี้เย็นมากแล้วค่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาจะเก็บร้านหรือยังนะคะคุณนาย ไม่รู้ไม่รู้ยะ ยังไงหล่อนถ้าหามาไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับมานะ ไป เข้าใจไหมอ้า
กูละโคตรฮาเลย
ว่าแล้วซินเดอเรลลี่ก็เดินออกมาซื้อกล้วยทอดตามที่คุณนายชม้อยสีสั่ง ด้วยลุคใหม่ที่มากมั่นมาก ซินเดอเรลลี่เดินออกมาซื้อกล้วยทอดตามที่คุณนายชม้อยสีสั่ง ว่าแล้วสายตาของหล่อนก็เหลือบไปเห็นคู่รักที่กำลังนั่งจูจีกันอย่างมีความสุขซินเดอเรลลี่ก็แอบอิจฉาตาร้อนเล็กน้อยเท่านั้นเอง และไม่นานนะหล่อนก็เดินเยื้องย่างไปเรื่อยๆจนกระ จะถึงร้านกล้วยทอดอยู่แล้วแต่สายตาของหล่อนเรือไปเจอชายในฝันเขา และด้วยความตื่นเต้นสุดขีดหล่อนก็ใช้มารยาหญิงร้อยเล่มเกวียนของหล่อนที่มีอยู่เดินชนชายหนุ่มเบาๆด้วยความรัก จนทั้งคู่เซถลาล้มลงไป ชายหนุ่มคนนั้นประคองเธอขึ้นมาแล้วส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊ง
โอ้ยแย่ขนลุก
แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็ทักเธอว่า เออขอโทษครับคุณ ซินเดอเรลลี่ค่ะ คุณ ผมผมชื่อแซมครับแล้วเจอกันนะครับ แล้ววันนั้นซินเดอเรลลี่ก็เดินเยื้องย่างกลับบ้านอย่างมีความสุข แต่โอ้แม่กล้วยทอดอะเธอลืมโอ้จะเกิดอะไรขึ้นเผื่อเจ้าจอไม่อยากจะคิดเลยอะ หลังจากนั้นซินเดอเรลลี่ก็กลับมาถึงบ้านโดยที่หล่อนยังไม่รู้ตัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปคุณนายชม้อยสีออกมายืนเท้าสะเอวรอด้วยความโกรธพร้อมกับพอลล่าสาวใช้คู่ใจซินเดอเรลลี่ยิ้มให้กับคุณนายก่อนที่จะพูดว่า มารอหนูเหรอคะคุณนาย นี่ล่ะไปซื้อกล้วยทอดมาจากสุไหงโกลกนั่นไงยะจึงได้นานขนาดนี้แล้วไหนล่ะถุงกล้วยทอดของฉัน ซินเดอเรลลี่ทำหน้าตกใจอย่างสุดขีดราวกับเห็นผีแล้วบอกว่า หนูหนูหนูลืมค่ะคุณนาย ไหนหล่อนกล้าไหมนะที่ลืมพอลล่าเสริมว่าไล่เธอออกเลยค่ะคุณนายใช่ฉันไล่เธอออก ซินเดอเรลลี่เดินตัวปลิวออกไปลงไปนั่งเสียใจอย่างสุดซึ้ง
อะไรก็ไม่เห็นดี อะไร ก็ผิดทั้งนั้น
โอ้โหหน้าตาเสียใจมากเลยเนี่ย
มองใครๆก็ชอบว่า กัน ยังกับเรา เป็นตัวที่วุ่นวาย ทั้งทั้งที่เราทำดี ไม่เห็นมีใครเข้าใจ ไม่ยุติธรรมสักหน่อย เรา
ไหนยังคอนเสิร์ต
ไม่ ดีตรงไหน
แล้วไม่นานนะโอ้อนิจจาราวกับฝัน นางฟ้าแสนสวยจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ปรากฏกาย แล้วนางฟ้าแสนสวยนางนั้นก็พูดกับซินเดอเรลลี่ว่า ไม่เป็นไรนะจ๊ะ นางฟ้าแสนสวยคนนี้จะช่วยเธอเอง ว่าแล้วนางฟ้าแสนสวยก็เสกเนรมิตชายหนุ่มรูปงามงามมาอีกหนึ่งคนมาช่วยปลอบเธอ นางฟ้าคะนางฟ้าคะกลับเถอะค่ะของนางเอกค่ะไม่ใช่ของนางฟ้ารีบๆกลับเลยค่ะเทวดารออยู่กับนางฟ้า แล้วชายหนุ่มรูปงามคนนั้นก็ตรงเข้าไปปลอบเธอ แล้วซินเดอเรลลี่ผู้แอบซ่อนความกระดีกระด้าอยู่ในใจก็ถามยอดชายผู้นั้นว่า คุณเป็นใครคะ และในขณะที่ทั้งคู่กำลังสบตาปิ๊งปิ๊งกันด้วยความเขินอายแซนก็เดินผ่านมาด้วยความบังเอิญบังเอิญชายหนุ่มนิรนามคนนั้นมองหน้าแซนแล้วทั้งคู่ก็ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วชายหนุ่มนิรนามก็ผลักออกจากซินเดอเรลลี่อย่างแรงตรงเข้าไปจับแขนกับแซนซะงั้น
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้สัส
จนในที่สุดสองหนุ่มมาดแมนคู่นี้ก็พยักหน้าพร้อมกัน พร้อมกับระเบิดออกมาว่า
แบบวิสา
แล้วทั้งคู่ก็เดินออกไปอย่างมีความสุขความสุขทิ้งให้ซินเดอเรลลี่นั่งอยู่คนเดียวหล่อนทนไม่ไหวบ้างถึงกับระกรี๊ดระเบิดออกมา
ไม่ถึงทำกับฉันนะ
และนี่แหละครับบนโลกแห่งความเป็นจริงที่ไม่ใช่โลกของละคร คนเรานั้นมิอาจจะตัดสินคนเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ ว่าเขาจะเป็นอย่างไร เราจะคบใครต้องดูกันให้นานๆ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง ดังเช่นซินเดอเรลลี่